จะสาธุเรื่องราวเมื่อพันปี สาธุเรื่องราวเพิ่งเกิดเมื่อกี้นี้ ใจเราเปิดเท่ากัน ก็ได้บุญเท่ากันนั่นแหละ แต่ส่วนมากแล้วพอเรื่องที่เกิดนานบางทีภาพมันไม่ชัด บรรยากาศมันไม่ชัดเท่ากับเกิดหยกหยกเหมือนอย่างเราฟังเทศตอนหน้าตอนหน้าก็ไปเปิดเทปฟังได้ยินแต่เสียงแต่ไม่เห็นหน้าไม่เห็นความอิ่มเอิบของผู้เทศถึงเนื้อหาสาระมันจะ ถูกใจสาธุ แต่ว่าความปลื้มใจมันไม่เท่ากับที่อยู่ในบรรยากาศหรอกอันนี้ก็ต้องพูดกันก่อนแต่เอาละถ้าปลื้มใจจนกระทั่งสาธุยังไงก็ได้บุญมากน้อยขึ้นอยู่แต่ว่า คุณปลื้มขนาดไหนไอ้ปลื้มขนาดไหนนึกถึงสมัยพุทธกาลก็ได้ผู้ที่เขา พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไงเห็นทั้งลักษณะมหาบุรุษเห็นรัศมีที่สว่างคลุมพระวรกายแล้วก็ ได้ฟังเสียงสดๆและอากาศสดชื่นอย่างอีตอนนั้นบรรยากาศนะมันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นจะให้ได้ความปลื้มเท่ากันมันยากนะเพราะฉะนั้นเอาว่า หลักการถ้าปลื้มเท่ากันก็ได้บุญเท่ากันเอาอย่างนี้ถ้าปลื้มไม่เท่ากันจะให้ได้บุญเท่ากันยังไงล่ะมีเท่านี้หลักการจะได้เท่าหรือไม่เท่าแต่เมื่อได้ปลื้มมันก็เกิดบุญอยู่ตรงนี้เองแน่นอนตรงกันข้ามได้ยินเรื่องบาปแหมสมน้ำหน้ามัน บาปก็เกิดทันทีได้เหมือนกันบาปมากบาปน้อยก็ปลื้มกับการทำบาปนั้นมากหรือน้อยอย่าล้อเล่นนะลูกนะ บางคนปลื้มใจดีใจกับการได้ยินข่าวบาปการทำบาปของคนอื่นแหมมันสะใจดีเหลือเกินแม้ไม่ได้ไป ทำอะไรกับเขาด้วยแค่นึกปลื้มใจหรือโมทนาบาปกับเขาเท่านั้นแหละแค่นี้เดี๋ยวก็มีโอกาสถ่วงลงนรกได้นะลูกนะ ทั้งสองด้านปลื้มในการทำความดีมากเท่าไหร่ในอดีตกับปัจจุบันถ้าเอาความปลื้มเท่ากันได้บุญเท่ากันถ้าไปโมทนาบาปโอ้โห ถูกอกถูกใจปลื้มใจกับการทำความชั่วถ้าระดับเดียวกันมันก็นรกลึกเท่ากันนั่นแหละเพราะฉะนั้นขอให้ระมัดระวังด้วยลูกเอ้ยอย่าล้อเล่น